ทางเข้ามาหันแล้วอ่ะนี่
อืม
หลายคนคือสิจือเนาะเป็นทางอ่า หน้าน้องมะนาวอีกพี่น้องเลย ใช้เอื้อจันนะ
ที่วาง
งานถือผ้าพี่น้องเลยเนาะ พาทุ เส้นทาง ขึ้นนี่บ่
อืม
อ่าเธอ จะขึ้นได้นี่ ฮึบ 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 ฟ้าผู้พี่น้อง ทางขึ้น หอดเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ ใช้มวงปลาน้อยอันนั้นน่ะปลากระแยง เจ็ด
เป็นยังไง
ใช่ นี่มองได้นะ ไปเก็บเอา น้องมะนาวพาไปเก็บเอา ครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่นาน้องมะนาว น้องมะนาวพาไปเอาหมักอ่าหน่อไม้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปเอาไปพอนกันเลย ต่อจากคลิปนั่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ คลิปอยู่เทียง ใช่ป่าวมีหน้ามาน้องมะนาว อ๋อ จะไปได้บ่นี่นะ เอาสบายดีเด้อทุกคน กับเลิกปานได้เนาะ แต่ถึงตีนได้ที่เปียก
มาสิอองเลย
<laughs> น้องมะนาวว่ะ โอ้ย ไปได้อยู่บ่พี่น้อง ถอดกันบ่ได้ โอ้ บ่เลิกปานใดเนาะพี่น้อง โอ้บ่ทันน้องมะนาว อึ๊บ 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 ยังพากันหมุนเข้าไปยังนะ
เฮ็ดพวก เอาเงินได้เหรอเราเอาในนี่ได้เหรอ
แค่น่ะ
เลย
เอาอยู่นี่บ่น้องนะ
นั่นน่ะ
เออ
นี่นะ
อยู่หน้าเจ้าเองเนาะนี่
อืม
ไปเอา
ได้ไปหาปลาไก่เนาะ
เยี่ยมอ่ะเดี๋ยวมีคนหลำเก่าอีก
อืม
นี่นะ
มีบ่
เล่นนี่ นี่นะเห็นบ่
เออ เมื่อเมื่อเมื่อแกงใช้เฮ็ด เอ้ยไม่ไม่แกงใช้น้ำไม้
นี่นะ
ผู้แม่นบ่ตัวนั้น
เลาะหาเบิ่งอยู่ผู้ฝั่งข้างใน เฮ็ดมันมักออกแถวกอน้ำไม้
อืมจังสั่นบ่
นี่นะ เอาจักเถื่อเลยน้องมะนาว ไม่ทราบจะมาบอก
สามเทื่อเลยติ
เบิดเครื่องเลยลำ
ไปไปลงไปไป
พาไปได้ไหมทางไหน อ๋อโธ่ ว่าคนเอาได้นี่ ปีหน้าออกอีกแล้วน้องมะนาวเอ้ย มาเบิ่งรถปีหน้านี่ โอ้น้ำปลาเนี่ย หยุดนี่บ่มีบ่พื้นนี่ ป้อน้ำหลายแฮะนี่ โค้งทางไหนน่ะ โอ้ได้งัวบ่ ป้าเข่าน้องมะนาวผู้พี่น้องมีแต่หญ้าเนาะตัวนี้ ทางพุ่น
คู่ขับทางหนักไปหาเพชรมัน
หาน้ำไม้มือแกงก่อน
ตัดเอาหน่อไม้นะ
เออแม่นแหละ หญ้าตายเลยเลยเนาะ ฮะ อย่างนะ
แต่ว่าสิไปใช้เหรอ
ทันได้ไป บ่นะเอาแกงน้ำไม้มือแกงนี่
โคกบุมีมันหมักออกแถวกอน้ำไม้ไง
โคมันมีเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อนั้นก็ยังไปเอาอยู่กอน้ำไม้เนาะ
อืม
ไปหาน้ำไม้ไหลแล้วได้นะกอน้ำไม้ไหลสองโมง เลาะหอบโคกบ่ได้ได้อยู่กอน้ำไม้
มื่อนี้ ให้น้องมะนาวพามาพี่น้องเอ้ยเนาะ ซับหน่อไม้ แกงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพื่อนจะสิกินเนี่ยคิดจะแกงหน่อไม้อีกเลยทุกคำนะพี่น้อง ผักกระแยงมีว่าน้องมะนาวแถวนี้
ฮะ
ผักกระแยงอ่อนนะ
นี่อยู่ดิวะ
อ้าวเจ้าบ่ได้เคยเอาบ่ใช่ ปาดเด้อ
แล้วทางไหนนา
หน้าใช่
จะนั่งบน
กอนะเฮานี่นะ
ของไพ่นี่
กอนะเฮากอนั่นก็แม่น บอกคนนวลกัน
ไม่ได้ละ
อ๋อไม่น่ะไผนะ
อืม
หมอน้อยไผ
เอาให้ไปอย่างแกง
เอาไปแกง
คือบ่เอาน้ำไม้แบบนี้
หมอไม่ไหม มันบ่มี
อึดกว่านั้น
หามันก้อนจะเอา
นะมึงก็
จะเกาะของเจ้าเนาะนะ
ที่บอกคมบนน้ำไม้แบบไฟ
สองกอ
ไปทั้งคม ยังแซ่บแล้วเนาะ
หวานได้ต้มมันได้
เออ พูดนะ สองหลายอันอยู่ นี่ นี่แซ่บแบบนี้แซ่บ
เสียมเจ้าได้ไหมใช่ไหม
ลายอยู่ เจ้าไปแกงเทือได้นี่
ยังไม่ได้เก่ง
นี่
อืม
พี่น้องแบบนี้แกงแซ่บเนาะ อย่านั่ง แถวหน้าเหือจะมีบ่
ปักเยงนะ
เออ ช่วง
มีอยู่
แน่นะ
จะได้เบิ่งทางในมีจะบ่มีแล้ว
นายมองไง
เห็นจะบ่มีว่ะ
เคยไปเอาแล้ว
อืม
เจ้าแกง
นะเหือมีอยู่มันทำบ่งาม
เออได้ดอกบงามก็ได้ฮะเคยเห็นแล้วมันบ่
อืม
พาไปเบิ่งในเด้อจะมองไหนวะ พาไปเอาในเด้อ
อืม
เฮ็ดยังดีอันนี้เนาะ เขาก็ บ่ต้องเอานั่นดอกเพราะว่ามันนั่น มันแปลนอยู่ ใช้กองอันนั้นของประตูนะ
นี่แล้วของนั่นนะโอ้ฝากนะ
ขาหน้าไปอีกบ่
อืม
มีหน้าไปบ่
บ่บ่มีลงหาลงหาไปขึ้นนะ
อืม ใครอยู่ทำบ่มี บอกอย่างนะทำไมนี่นะ
น้ำไม้ยังจ้ะ
พี่
เออโอ้
ซับเบิดนะสามยอดนี่กะ
เสืออยู่ขาก็ได้นะ ใส่เสื้อสูทก็มาก่อนน้ำไม้
ใส่เสื้อสูทมาก่อนนะไหม นี่ต้องเสือไปน้องมะนาวเลย
อืม
เอา
อ่ะซับ
ชับจิล่ะ
โอ้โห
จะจับกล้องให้
สิได้เอาลายได้ป่ะ
พ่อแกงฮะ เอาตัวนี้เนาะ
เอาบ่นี่นะ
ตัวนี้
ตัวใดนี่
อืม
ใช่แล้วเอาตัวนี้นำ
กะปลดออกที่ถุงพระจิพานนั่น เออมันขึ้นแถวนี้เนาะ
พ่อเราไปแล้ว
พอแล้วอ่ะ
แกงโบราณเลย
นี่นี่นี่
มันก็เชื่อ แกงลายนะ เอาเอามันแก่ไป
ฉันเกฮะก็ออก
ตัวนี้เอาบ่ เอาสั้นกว่านี้
มาดู
แค่บางใดคือว่าเห็นบักลายนะเห็นไหม
พี่เขาเบิ่งก่อนนี่
เอาตัว อันนี้ก็ใหญ่ไปโพด
ใหญ่โพดเพราะ
เบิดแล้วก็ได้ปะเนี่ยนายก็แม่นบ่เบิดก่อนนะไป
นี่เอา ตัวนี้
ไปเบิ่งกอนั่นก่อนเป็นยังผู้เต็มอยู่
ใช่ป่ะ <laughs> เต็มอยู่
งานไปคือเอ็น ฝั่งนั้นไม่ให้ปวกเอา
โอ้ยผมมีแล้ว น้องมะนาวเอาหมดแล้วแถวนี้ เนาะน้องมะนาว
ของใครของมันได้ น้องนาวเข้ามาบ่เห็นเขาเข้ามาเห็น มันจะเป็นของเฮาเด้
นี่ ใช่ไหม โอ้ไหนโอ้หลายเนาะก่อนนี่เนาะ
เอาลายไปรถน่าจะเอาไม่เก่งไง
เนี่ย
มันกำลังออกเนาะ
อืม
แต่เฮียอะไรกันนี่
พอแล้ว
พอละ
พอแล้วน้องมะนาวแกงน้องมะนาวน้องมาเอาไหม เพื่อจะแกงให้ปวกได้มั้ยนี่ แม่นบ่น้องมะนาว
ขวบไปว่าคุณน่ะ
ครบไหมบ่จ้ะ
ไปหาเบิ้ง
ไก่บ่
มันน่าไก่
คือว่ามีเจ้าเฮากระชับขึ้นไปแกงเลยเจ้าก็
อืม
โอ้ยสับกันเลย
มันแซ่บบ่ได้เนาะ
บ่ได้ข่าวมันง่ายตีพี่หมอพอแล้วนะ
นักเลยพอแล้วเป็นยัง
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้ลองค่ะ
พอแล้วไม่ต้องคุยมันดอกนั่นนะ ให้มันใหญ่นะ
มันขาวเลย
มันขาว น้องน้ำขอเศร้าเลย
นั่งอยู่
บ่เสียมเพิ่นก็เอาเลย
เดี๋ยวมุเขา
ไปข้างในนะว่ามันจะน้ำ
เอาเบิ้งบ่มีน้ำมาแถวไหน
ฮะ ไปจ้ะ
เบิ้งตาละโพแล้วบ่
เย็นเลย
อืมเมื่อพูดด้วยก็ได้นะ เมื่อไรขึ้นพูดแล้วก็เอาจะนั่งเลยเนาะ
อืมไม่นั่งใช่มี
อืม
เออผักกระเนียง ฮะไม่
ใช่อืมเอาดิ
ว่ามันคมไหมเนี่ยมันโมขาว พอแล้วเอาแต่ว่าไอ้พายอะไรไป ไปไปไป มีจะขอน้องมา ใช้ไปทางไหนบ้าน โอ้ พอทันน้องมะนาวพี่น้องไอ้แถวนี้เนาะ พอเป็นทินเพิ่นนะนี่ ทินน้องมะนาวได้แถวนี้พี่น้องเอ้ย อะไรก็ กอนี่ยังหลายบ่ โอ้ ใช่ว่าหลาย เอาว่านั่นกะ คือยาวแท้น่ะ
สอบมันนั่นนะ
เจ้าจะมาแกงนะบ่
อืม มาลูกสอน
อืม
ไม่ได้แม่นตัวน้ำมันค่ะ
ยาวโคตรบ่ต้องเอา นี่
อุ้ยมันยาวเลยนะ
เอานิดหน่อยฉันนี่เอา
ตัวมันยาว
แกงแซ่บ
แบบนี้นะเป็น
กดเอาทางนั้น มีคนซับเอาอยู่เด้ เนาะ
ไม่เอาไม่ตัง
อืม เอาว่านั่นกะ
เอาไหม ไม่เก่งพวกเก่งไว้เลย
เอาเสียมซับเอา
มาให้พี่เลย
แม่ปลาตัวนี้
ออกลายเนาะ
พอละปะปะปะ
ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนนี่
เอาตัวนี้พอ
แม่งแท้น่ะ
พอเก่งแล้วบ่
พอจะเหลืออีก
พออยู่ดอก นี่ตัวนี้ก็ คือเอาตัวนั้นน่ะ
เอาไหม
เอาตัวใด
ตัวนั้นน่ะ
ใหญ่ๆนะ
อืม
อืม
ผู้เบิ่งห้าตัวนี้
บ่บ่มีตัวนั้นเด้อ บ่มีเชื่อแล้วนะบ่นะ
ง่ายๆพูด
เงามาว่าใหญ่เนี่ยยังคักบ่
อืม
แกงกัน ไป ไปไหน
ลงขาลงหัว
ลงพุนบ่ใช่
อืม
มีน้ำแรกลงมะนาว
บ่มี ย่าหวยเนี่ย
มักพริกบ่มีใช่บ่ อ่ะสิไปแกงอะไรฉัน อยู่หน้าเบิด
ได้เอากับเรามาครับ
นี่สิลงบ้านไปหาบุกพริกอันนี้
น้ำหน้าภาพแฉกใช่บ่
นี่เอาแม่ตัวนั้น
ใช่ไหม
หาไปเฮ็ด
ผ้าพันอรถ อืม พอ ฟ้าหลายนี่เนาะน่ะปลูปลูอยู่
มันเป็นยัง
โอ้พี่น้องเนาะน้องมะนาวพาลุย
เอาไป
บอกพอแล้ว คือเสียงคนมาไป หมุนเข้าไปยังกด
หาเห็ดปวก
โอ้ยเนาะ เฮ็ดปวกมันต้องหมุนเข้าไปถ้ามันออกให้ก็เห็น โอ้แต่มีเห็ดปวกมันเห็นแล้วดอก กระไพ่นั่นเอาตี ปลดออกมาไพ่ทั้งนอกไปพอแล้ว <coughs> เมื่อบอกวันนี้
เนาะ
ไปพี่น้องไปเนาะ มานาน้องมะนาว ให้น้องมะนาวพามาหาหน่อไม้พี่น้อง ตอนแรกว่าจะมาเอาผัก เอ่ออันนี้ก็ต้นมะละกอแล้วก็ ต้นกระเจี๊ยบพี่น้องกันเนาะ น้องมะนาวพามือทางนี้เลย โอ้
น้ำลาย
ไม่หลับเนี่ย
ขามได้บ่น้องมะนาว เมื่อทางกลับไปไหนวะ ไอ้ใส่ส่ง
มาหอดปีเดี๋ยวยังเมื่อ
ไอ้กางเกงขายาวนี่ บ่เลิกไปไหนแล้วอ่ะเนาะ มื่อนี้ น้องมะนาวพาเลาะห้วย เลาะอ่าเอา อันนี้พี่น้อง หน่อไม้ ต้มจำแจวเนาะหรือว่าแกงพี่น้อง หอยนางมีบ่ในตู้กุด เอามื้อนั้นคือว่ามาแช่ตู้ไว้
เสียแค่เบิดเลยทำเป็น
ไปเอาทางไหนไปเอาใช้บัดนี้
ผม
โหเลิกเติบ พี่ไปยังก่อน โอ้เลิกเลิกเลิก
พอดีเลยแล้ว
โอ้ได้การมา
เออสาระ ไอ้ขามอะไรโอ้โห
เยอะไหน ระวังน้ำเด้อ ข้าวระวังน้ำเด้อ
เอาออกให้แน่นำนะ ปวดไปหู
นะ
ไปให้น้องหน้าบ้านนี่ โค้งขี้ต้ม โอ้ย ตกกระจายหมด มาหน่อยแม่ คงขี้ตุ่มน้องมะนาวไปเนาะ ใช้ขึ้นทางไหน พี่ละว่าพี่ พี่ว่า ไปพี่น้องไป กด ตันทางเนาะ ทางไหนไปนี่ เออขึ้นไปพุ่นเลย ขึ้นไปนี่ก็สอดนานออกมะนาวเลยพี่น้องเลยเนาะ พองูหลายแท้นี่ ทางเข้ามาหันแล้วอ่ะนี่
อืม
หลายคนคือสิจือเนาะ เป็นทางอ่า หน้าน้องมะนาวอีกพี่น้องเลย ใช้เอื้อจันนะ
วาง
งานถือผ้าพี่น้องเลยเนาะ สาธุ เส้นทาง ขึ้นนี่บ่
อืม
อ่าเธอ จะขึ้นได้นี่ ฮึบ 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 ฟ้าผู้พี่น้อง ทางขึ้น ฮอดเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ ใช้ห่วงปลาน้อยอันนั้นน่ะปลากระแยง เจ็ด
เป็นยังไง ดูยังไง
ใช่ นี่มองได้นะ ไปเก็บเอา น้องมะนาวพาไปเก็บเอา โอเคพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ดูคำคือจะได้จบเนาะก็พบกันในคลิปหน้าคลิปเอาปากกระแยงมาในพี่น้องเลยเนาะ ทุกคำขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบแล้วก็ปรากฏข้ามโฆษณาของทุกคำไป ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง และคลิปนี้ทุกคำคือจะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง